สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนเองเกียนะคะ แปลกใจกันใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้ถึงมาเปิดคลิปแบบนี้ พอดีเมื่อวานแนนได้มีโอกาสไปทานหมึกซาซิมิมาค่ะ แล้วก็จะนำภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นยังไง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากไปแบบที่แนนไปอะค่ะ ต้องโทรจองไว้ก่อนนะคะ ไม่สามารถสุ่มไปแล้วก็จะมีทานได้ตลอดนะคะ เพราะว่าหมึกพี่เขามีมากน้อยแต่ละวันไม่เท่ากันนะคะ ต้องจองไว้ก่อนแนนขึ้นเบอร์โทรพี่เขาไว้ให้ที่ตรงนี้นะคะ ลองโทรไปกันดูนะคะว่าวันนี้มีหมึกไหม แล้วก็ที่ร้านพี่เขาอะค่ะ จะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งทานนะคะ เพื่อนๆต้องยืนทานนะ หรือไม่ก็อาจจะต้องนั่งทานบนพื้นสะพานนะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเดินทางกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆขับข้ามสะพานตากสินมหาราชลงไปนะคะ พอลงสะพานไปนะคะ จะเจอสามแยกนะคะ เจอสามแยกเพื่อนๆเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาไปทางตำบลบางกะชัยนะคะ เลี้ยวขวาแล้วเพื่อนๆตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงตามทางไปเรื่อยๆค่ะ พอตรงไปนะคะ สักระยะหนึ่งเราจะไปเจอป้ายนะคะ ที่เขาบอกว่าเลี้ยวทางซ้ายจะไปอ่าวหมูนะคะ พอเจอป้ายเสร็จเพื่อนๆก็เลี้ยวได้เลยค่ะ จะมีสามแยกนะคะ เลี้ยวได้เลย ป้ายจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ อาจจะมามองป้ายเนี้ยอาจจะยากหน่อยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ตรงไปค่ะ เลี้ยวเสร็จเพื่อนๆเพื่อนๆขับตรงไปเลยนะคะ ตรงตามทางไปนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ซอยนี้จะเข้าลึกหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องไปถึงท่าเรือเลยเนาะ เพื่อนๆก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงตามทางไปเรื่อยๆ ขับช้าๆนะคะ เพราะว่าซอยที่เราต้องเลี้ยวมันจะเล็กนิดนึงนะคะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านวัดอ่าวหมูไปเลยนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวนะคะเพื่อนๆ ขับเข้าซอยไปเรื่อยๆค่ะ พอเนี่ยค่ะ มาถึงตรงนี้มันจะมีตรงปากซอยอะค่ะ บอกว่าเป็นท่าเทียบเรืออ่าวหมูนะคะ เพื่อนๆก็เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ เลี้ยวขวาไปเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นนะคะ บรรยากาศของเรือประมง บรรยากาศของ อุปกรณ์ทำการประมงของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ขับไปตรง ตีนสะพานเลยค่ะ หลังจากที่จอดรถเสร็จนะคะ ก็จะมาเจอนะคะ ขึ้นสะพานมาจะมาเจอน้องหมึกนะคะ กำลังว่ายน้ำตัวใสๆอยู่ในกระชังนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะตักขึ้นมาให้เราได้กินกันแบบสดๆเลยนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศนะคะ ก็มีคนมาตกปลามาวิ่งมา มาเที่ยวกันนะคะ อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ พี่เจ้าของร้านเสื้อสีดำ พี่เขาบอกว่าเอาไปกินสองตัวก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเอามาสามตัวเลยทีเดียวนี่ มันจะไม่สดนะคะ พอมันเริ่มขาวอะค่ะ มันจะเหนียว ถ้ามันเป็นตัวใสๆมันจะสดมากนะคะ หมึก มันจะกรอบเลยค่ะ นะคะ พี่เขาตักให้อยู่นะคะ กำลังตัก อืม ได้มาเต็มสวิงแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่แนนกินจะเป็นตัวราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นตัวใหญ่กว่า แต่ถ้าเกิดตัวเล็กของเขาอะค่ะ ตัวละร้อย ไซส์ไม่ต่างกันมากนะคะ แต่แนนอยากได้ตัวละร้อยห้าสิบ <laughs> เพื่อนๆก็ลองมาดูกันเนาะ นี่ค่ะ พี่เขากำลังเลือกให้อยู่ อ่า ได้แล้วค่ะ ของแนนสองตัว เราไปดูกันนะคะ นี่นะคะ น้องหมึกดิ้นดิ้นอยู่ในกระป๋องนะคะ พี่เขาจับมาทำให้เราสดๆเลยค่ะ ตัวใสปิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วยังดิ้นอยู่เลยนะคะ พี่เขาจะมีเครื่องเคียงมีน้ำจิ้มให้เราเสร็จเลยค่ะ พี่เขาก็ยืนทำนะคะ ส่วนเราก็ยืนกินเหมือนกันนะคะ เห็นคุณป้าด้านหลังไหมคะ คุณป้าชิลมากนะคะ การยืนกินนี่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการมากินหมึกซาซิมิเลยนะคะ เพราะบรรยากาศดีมาก กินเพลินๆแป๊บเดียวหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ของแนนเสร็จแล้วสองตัว ดูบรรยากาศนะคะ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะคะ นี่แนนไปคนแรกๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องหมึกสดมากนะคะ จะมีน้ำจิ้มให้สองแบบนะคะ จะเป็นโชยุกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดเขาเด็ดนะคะ ต้องลองมาชิมดูนะ นี่ค่ะ น้องหมึกยังเซลล์ยังวิ่งดุกดิกดุกดิกอยู่นะคะ เห็นสีเขาไหมคะ ยังยุบยิบยุบยิบอยู่เลยค่ะ เนื้อหมึกอย่างใสเลยนะคะเพื่อนๆ ใสปิ๊งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ อืม แดดสีส้ม สีสวยมาก ลมพัดเย็นๆ อากาศดีมากนะคะเพื่อนๆ อยากให้ไปลองกันดูเนาะ นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ขนาดแนนเห็นอีกรอบนึงแนนมาตัดคลิปนี่แนนยังน้ำลายไหลเลยค่ะเพื่อนๆ อยากกินอีกนะคะ อืม ดูหน้าด้วยค่ะว่าฟินขนาดไหน อร่อยมาก เราไปลองจิ้มโชยุกับวาซาบิกันบ้างนะคะ นี่ค่ะหมึกใสๆสดๆ อืม เต็มคำไปเลยนะคะ ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก แนนขอลาไปพร้อมกับภาพบรรยากาศสวยๆนี้นะคะ
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ไปชมภาพบรรยากาศการไปกินหมึกซาซิมิของแนน มีใครอยากไปตามที่แนนไปไหมคะ ก็ถ้าอยากไปอย่าลืมจองคิวกันนะคะ เดี๋ยวไม่มีหมึกให้ทานนะ วันนี้ค่ะ แนนต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แนนกันเยอะๆนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่แนนพาไปตะลุยกินแบบนี้อีกนะคะ วันนี้แนนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย